สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับ พาเบิ้งนะครับเสียเต้ยนะครับเพิ่นไถพวนนะครับ มื้อนี้เพิ่น อ่าออกงานนะครับ ไถหุดนะครับ ไถกบฟางนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ พาเบิ้งผาน อ่าของเพิ่นจะเป็นที่มาขับรถจะเป็นผานไข่ยังลีนะครับผานหกนะครับใบยี่สิบหกนะครับ มาเบิ้งนะครับมาไถงานหน้าเป็นยังไงนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> เอามาไถหน้าเป็นยังไงนะครับ งานหลายๆงานหกพี่น้องเบิ่งนะครับ ไถยังเบิ่งใกล้ใกล้ๆพี่น้องนะครับ อากาศแดดแห้งนะมื้อนี้นะครับ แดดแห้งร้อนแห้งพี่น้องนะครับ มื้อนี้เพิ่น มาไถอยู่โซนทางบ้านผมนะครับก็เลย แวะมาเล่นมาถ่ายคลิป พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มาเบิ่งนะครับ ผานหกนะครับใบยี่สิบหกไข่ยังดีนะครับ ไถ อ่ากบฟางนะครับ ผมมาไถหน้าเป็นยังไงนะครับผานยังไงจังซี่นะครับ โอ้สะดีนะครับ สะดีกบดีนะครับ คือนี่ เป็นดีไซน์นะครับไส้ขาวนะครับไส้ละเอียดนะพี่น้องนะครับ รถอืดนะครับ หารถที่ไม่มีดาบนะครับไม่มีดาบ control ตั้งระดับ ยากนะครับ เพื่อได้เลี่ยงผานอยู่ตลอดนี่คือ ต้องตั้งตั้งดาบไว้นะครับระดับสามระดับสี่เป็นสี่นะครับ กบดีดีพี่น้องครับ นี่นะครับ ไปนิ่มๆคือเก่านะครับรถเพิ่นนะครับ <laughs> คือทางสุดจังซี่นะครับอ่าดินแบบจังซี่นะครับ ไปบ่ได้นะครับดีไซน์แนวนี้นะครับ ดึงรถนะครับ ฟังเสียงรถได้นะครับ ถ้าตั้งดาวไปนะครับ ให้ดีนะครับ กบ ฟังหนาๆหญ้าหลายๆจังซี่นะครับ แต่ว่าไถดีนะครับกบดีนะพี่น้อง กบแล้วแทบจะ บ่เห็นหญ้าเห็นฟางเลยนะครับ คือ กบได้มิดดีนะครับ สำหรับพันธุ์ตัวนี้นะครับ <coughs> เบิ่งหญ้านะพี่น้องนะครับ นะให้บ่ใหญ่เลยให้ประมาณ สองเกือบสามงานนะครับ ให้นี่นะครับ รถอย่างอื่นๆนะครับเบิ่งนะครับ ขนาดตั้งดาบไว้นะครับ คือผมว่านะครับรถบ่มีดาบนี่ ต้องเลี่ยงผ่านนะครับ จอนเดียร์นะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับของเสียเตอร์นะครับ วันนี้ก็ ออกคู่กันนะเพื่อนนะครับเป็นงานปรับที่หน้านะครับ ดินแบบนี้เปียงน้ำมันนะพี่น้องนะครับ มันเป็นของดีนะครับ สิบ่คือพวก อ่าดินทรายเม็ดใหญ่นะครับดินทรายดำทรายดำเม็ดใหญ่จังซี่นะครับ กับดินท่ามเสียมกล้ามนิดหน่อยนะครับ ที่ไทยประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ดินทรายละเอียดจังซี่ เปียงน้ำมันนะครับ จักหน่อยนะครับช่วง ฝนตกลิ้นนะครับฝนลิ้นมานี่ งานกบฟางเสีย งานไถนี่ก็ น่าจะเริ่มหลายแล้วนะครับ หาห่มนะพี่น้องมันฮ้อนแล้วครับ หาห่มอยู่แล้วครับบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวถ่ายพี่น้องในเบิ่งไกลๆมุมกว้างๆนะครับ เออมันแดดแห้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก้อนขี้ไถนะครับ ผานหกนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ ละเอียดยิบนะครับ เพราะเป็นก้อนใหญ่นะครับ <coughs> ผู้บางคนนะครับเจ้าของนานะเพิ่นก็ว่า ผานใหญ่สิมัน ก้อนขี้ไถใหญ่นะครับ ก้อนขี้ไถบ่แตก จากที่ผมสังเกตนะครับเพิ่นที่ติดตามมันไปเรื่อยนะครับเพิ่นไปไถ หลายทงนะครับที่เป็นดินแตกต่างกันนะครับ ดินท่ามดินทรายนะครับ ก็ถือว่าไถดีนะครับ สำหรับพันธุ์ตัวนี้นะครับ รอบเครื่องมันอาจจะเกินพันสามนะครับ ไปนิ่มๆนะครับ สำหรับเจ้าจอนเดียนะครับหาซุนีตัวนี้นะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิดง่ายนะครับใจเงานะครับ สำหรับ รถรุ่นนี้นะครับ จากที่สัมผัสมานะครับ ผมว่านะครับ ได้ทุกหน้างานนะครับ บ่สิเป็นงานไร่งาน นานะครับงานเบิกไร่เบิกนาจั่งซี้นะครับได้เบิดนะครับ สำหรับรุ่นรุ่นรถรุ่นนี้นะครับ ฟังเสียงรถนะครับเป็นอืดๆนะครับ คือผมว่านะครับถ้าเจอดินทรายแนวนี้ เอ่อบ่ตั้งดาบนี่คือ เรียบร้อยนะครับ รถอืดนะครับไปยากเปลืองน้ำมันนะครับ นี่คือข้อดีของรถมีดาบนะครับ ตั้งข้างไว้เลยนะครับพี่น้องนะครับ ปกตินะครับถ้าเหยียบเสียงรถแนวนี้นะครับ ถ้าบ่เป็นดินทรายแบบนี้นะครับ เรียนจวกๆนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมไว้ซ้ำนี้นะพอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะครับ